วันนี้แพ็คการ์ดกันค่ะ แพ็คการ์ดแบบพี่ไม่ได้ใส่ลงนะคะ
เออ
โอ๊ยคนอะไรก็ไม่รู้ อยากให้การ์ดอะไรก็ไม่รู้ อยากได้การ์ดซันสุเป็นรูปพี่อลัน อะ เอาการ์ดนี้ใช่ไหม ได้เลย
อยากเป็น
ให้แล้วนี่พี่อารัน โอ๊ยไม่ดีกว่า ไม่ใช่ มันการ์ดแพงเกินไป
แพงเกินไป
เอาการ์ดนี้ดีกว่า การ์ด
คุณ
ไม่ใช่ของแท้นะ ไม่ใช่ซันสูด้วย มันเป็นการ์ดที่แบบข้างหลังเป็นอย่างนี้ เฉยๆ โอ้ แค่นี้แหละไม่แพงเอง จะไปเอาอันแพงๆก็
52
เสียตังค์น้อยอ่ะ เปลือง กว่าจะใช้ เปลืองเวลาทรัพย์สินคนอื่น เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
ซองนี้ก็ซื้อมาตั้งแพง จะมาสั่งอะไรนักหนา เอาเสร็จแล้ว เอาแค่นี้ไหม ไม่ดีกว่า ติดเทปเอาเทปไว้เลย เนี่ย ใส่นี้เข้าไป นี่เลย ใส่แบบนี้ แต่กล่องกระดาษเนี้ยได้มาฟรีนะ เพราะว่าตัดเอาจากกล่อง ไม่อยากใช้ของแท้ ของแท้ก็มีอยู่ดอก แต่ว่ามันแพง การ์ดก็มีนะ ซันสุ แต่ว่าไม่อยากให้ มันแพง
รอแป๊บเดี๋ยว ตัดดิ
งั้นเอาสติกเกอร์อีกนิดหน่อยดีกว่า ติดที่อันนี้เข้าไปดิ ติดสติกเกอร์นี้เข้าไปนิดหน่อยดีกว่า เฮ้ย
ติดจังพี่
ไม่ได้ใส่อารมณ์นะ
ติดจังพี่
เอามาทางนี้ได้ปวดเหี่ยวเอาไหม
เอาไป
ไปซุ่นขวมละ ถ้ากันไปนั่งเซไอ้เหี้ยนี่หันกัน ไอ้เพียงหยัง
ไม่เป็นไรฉันจะไปใส่เพลงอยู่
เสียง
ใส่นี้เข้าไป
เสียง เอา
ติด โอ๊ย ติดก็ไม่ได้อีก แพงก็แพงนะเทปซื้อมาตั้ง55 บาทเอง มันเป็นเงินเป็นทอง มาสั่งอะไรนักหนา
แพง แพงซื้อเถอะ
เอามาอีก สติกเกอร์ให้อันเดียวพอ เดี๋ยวติดอีกดิ สติกเกอร์ให้ไปแล้ว
น้องอัน
พอแล้ว
เอาผ้าห่มเบียงมาหมุนหมุนหมุนอยู่ไหมจังมาเคียง
ก็ได้
โอ๊ย
เออ
เทปติด
เอาผ้าห่มดำขึ้นมาให้แม่นี่อิงให้น้องห่มผืนนั่นสีฟ้า
โอ้แม็กดอกเอาเดี๋ยวมานะแค่เดี๋ยวคุณหนูมาแป๊บหนึ่ง
ยังมาเคียงหมอน
ก็โชว์ให้ดูไปโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา แล้วพี่ขุนนนท์ไปไหนนะ
โอ้ย เอาได้มา
โอ้
รุนแรง
อะ แกะเอา แกะไม่ได้
โอ้ยอีห่านี่
ขี่เสียไป ไปขี่บ่ หนูไม่ได้ปวดนะ แต่หนูเป็นโรคอุดเสื้อ
เทปก็แกะยาก
แกะซะเนาะ
เฮ้ย
เอากระบอกยืนมาลงยืนกินมานะ
เทป มีลูกค้าถามมา
เซเทปรุ่นอะไร
ไม่ใช่ว่าทำไมติดเทปแค่2อันก็จะบอกไปว่า ติดแค่นี้แหละเปลือง โอ้ย เทปอะติดไม่อยู่
ต้องใช้พี่ขุดไหม
และ ต้องใช้นี่แหละ
คือว่าแค่ให้เบิ่งโทรศัพท์พอได้นอนหลับได้เป็นหยัง
พ่อตายยาย
ได้และแค่นี้แหละอุ้ย ลืมไปว่ามีคนขอมา
อิง อิงแค่ให้แม่นะ
เออ โอเค
อย่าสิเบิ่งหนังพอนอนหลับนี่
อย่าเบาดู
แค่ไป
แค่เร็ว ก็จะแกะให้ดูด้วยอะแกะ แกะอันนี้ออกมา โอ๊ยมาอยู่ตรงนี้ดีไหม จะได้เห็นชัดๆวิธีแกะเอาแกะเสร็จแล้ว อยู่ไหนล่ะบัดนี้
กันไกลหน่อยค่ะพี่คนสวย ไออิงตัดให้หน่อย
อันนะ เปิดโทรศัพท์
อย่าเอาหลายเอาไปเฮ็ดหยัง
อิงเลือกตัดให้หน่อยเถอะ
อัน เปิดโทรศัพท์ให้แม่เบิ่งหนังเลย
อะ เห็นว่าเป็นไหมยาย
อย่าตอแหลอัน
เอาไปไอ้อิง
โอ้ยโทรศัพท์ตกนิดหน่อย
เอว
เห็นว่าเป็นเองไปเถอะ
เอา ให้อิงเฮ็ด
นี่เดี๋ยวเฮ็ดให้ยายไม่กดหยังมั่วซั่วซีไล่อีกแล้ว
ยายมาทันได้กดหยังเด้เปิดขึ้นมันเป็นจังไดเอ้า
ตาย
ลุกขึ้นเถอะ
ได้แล้ว
แป๊บนึง เฮ็ดเองเลยบ่ ยายลองสอนกดเด้อ วิธีแรก วิธีแรกยายกดปุ่มไหน
เปิดทางเดียว
ใจแล้ว
ว่าสติกเกอร์นี่ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเป็นนักหนา
เอาโทรศัพท์มา
เอามาแล้วก็เปลือง เสร็จแล้วนะทุกคนแกะอันนี้ออกด้วย
อย่าเพิ่ง
เปลือง ไม่เอาไปให้หรอก
ว่า โทรศัพท์ยายสกปรกอยู่
ล้อเล่นเฉยๆไม่แพ็คขายหรอกนา ถ้าแพ็คขายให้มีการ์ดเยอะๆก่อนนะแค่วันเนี้ยมีการ์ดน้อยน้อยเองมีแค่เนี้ย แค่เนี้ยมีเยอะเลย
แล้วไปเพิ่งได้
ไปหนังอ่ะ
เฮ้ย เก็บใส่ในกล่องนี้ กล่องวงบัสซองใส อ้าว ไม่มีกล่องใส่ซองใสแล้วมีแต่ว่าไม่อยาก
คือบ่มีเสียง
เองก็จะเปิดเสียง
ใช้เปลืองมันดำไม่ได้ถ้าใช้แล้วมันจะดำ โอ้ยแค่นี้แหละวางไว้ที่เดิม จบแล้วป่ะที่แพ็คของโชคโชค